เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้มาพบกับจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ หลังปิดเทศกาลนะคะสงกรานต์ยาวเลย วันนี้ก็เปิดงานมาแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มีรถสวยนะคะ มารีวิวให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งเป็นสภาพเข้าใหม่นะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะ เกียร์แมนนวลสีขาวนะคะ4ประตู Prerunner นะคะ ใครสนใจแล้วก็อยากได้นะคะ รถสเปคนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย แต่น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถสภาพเพิ่งเข้าใหม่เนี่ยค่ะก็เป็นปี 2012 นะคะ เกียร์แมนนวลราคานะคะ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 435,000 บาทนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าแล้วราคานะคะ ชัดเจนยังไม่ลงมาเลย แต่ถ้าราคาที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าทิ้งไว้ท้ายคลิป แต่ว่าที่บอกเกินๆนะคะ ไปเบื้องต้นก็จะราวๆหลีดประมาณนี้นะคะคันนี้นะคะสภาพเดิมทั้งคันนะคะ รวมไปถึงภายนอกภายในนะคะ แต่เจ้าของเดิมได้ติดฟังก์ชันเพิ่มเติมมานะคะ ภายในเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมนะคะคันนี้นะคะสวยนะคะ เดิมทั้งคันนะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อนี่ของเดิมนะคะ แล้วก็ล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2000 ได้ยางปีเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ได้ยางปี 2000 ประมาณ 2021 นะคะ ได้ยางปี 2021 นะคะ ดอกยางใหม่ๆเลยนะคะ ลึกๆนะคะ ขนาดนี้เลย แล้วก็โช้คกระบอกโช้คนะคะ ของเดิมของแท้โรงงานทั้งหมด ในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้นก็อยู่ในสภาพเดิม สัญลักษณ์โลโก้ Hilux VN Turbo นะคะ กระจกนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ เป็นตัว E ก็สภาพรอปรับสภาพอีกหนึ่งรอบนะคะ รอปรับสภาพอีกหนึ่งรอบ ที่เปิดตัวนี้นะคะ เป็นโครเมียมแล้วนะ เป็นโครเมียม เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดสปาภายนอกภายในนะคะ รับประกันรับรองเลยได้รับรถสวยนะคะ รถเดิมคุณภาพเกรด A แน่นอน ไปดูนะคะใต้คัสซีนะคะ ล้อหลังฝั่งซ้ายอ่ะนะคะ ตัวนี้คัสซีนะคะ ของเดิมนะคะ แล้วก็ล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้นะคะแม็กทั้ง4ล้อจะสภาพใหม่ๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ สภาพใหม่ๆทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของ Prerunner นะคะ นี่ฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบ ไฟท้ายของเดิมของแท้นะคะโตโยต้าไฟกล้องถอยนะคะ กล้องหลังกล้องหน้าเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ Hilux ตัว E นะคะ โลโก้ Hilux ตัว E Vigo Champ กันชนท้ายนะคะ ของแท้ของเดิมของโรงงานนะคะสภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวรถคันนี้นะคะ ถ้าสปาเสร็จอีกหนึ่งรอบน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวซ้ำให้ดูเนาะที่กล้าหยิบให้ดูนะคะ สภาพเนี่ยก็คือให้ดูชัดๆเลยเนี่ยก่อนเข้ามาเป็นสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวหลังปรับสภาพสภาพจะสวยกว่านี้แน่นอน ตรงตัวเลขคัสซีนะคะ ก็อยู่ครบเหมือนเดิม นะคะแม็กอลลอยของแท้ของเดิม สกรู6รูนะคะ ยางแค่ยาง4ล้อนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาปี 2021 แค่นี้ก็ได้คุ้มแล้วนะคะสำหรับตัวล้อยางเนี่ยค่ะรวมไปถึงตัวแม็กอัลลอยนะคะซึ่งเป็นของแท้เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะแล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ ที่จ๊ะจ๋าบอกต้นคลิปว่า เจ้าของเดิมติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะก็คือนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะแล้วพวง ดอกกุญแจนะคะ เป็นแบบนี้เลย นะคะ ติดตั้งมาจากศูนย์ด้วยนะคะติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะ คุ้มนะคะ สภาพสวยนะคะเบาะ นะคะ เจ้าของเดิมก็ติดตั้งนะคะ ในส่วนของ เบาะหนังนะคะ ตัวนี้น่าจะติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะเบาะหนังสีชมพูแถบสีดำนะคะ ก็ได้ทั้งเบาะด้านหน้าและเบาะด้านหลังนะคะ เกียร์แมนนวล5 สปีด จอ Android ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ คอนโซล แอร์นะคะ ก็เป็นแบบอนาล็อก สภาพรถไม่ช้ำนะคะ ค่อนข้างจะอยู่ในสมบูรณ์แบบเจ้าของเดิมค่อนข้างรักรถ แล้วก็นะคะนี่เลยพวงมาลัยนะคะ ถ้าถอดออกนะคะ ก็จะสภาพใหม่นะคะ เพราะว่าใส่หนังหุ้มนะคะกันถลอกมาให้ด้วยนะคะ ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างทำงานได้ปกตินะคะเพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะคะ อาจจะมีบ้างนะคะรอยเปื้อนหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีการสปาทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยสภาพใหม่เนาะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ประตู ด้านหลัง ก็อยู่ในสภาพเดิม นะคะ แผงประตูสี ครีม นี่เลย เบาะ นะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ คือหุ้มใหม่นะคะ หุ้มด้วยหนังด้วยนะคะ เป็นหุ้มหนังใหม่เลยนะคะ ใครชอบแล้วก็ถูกชะตาและถูกสเปคนะคะ คันนี้นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start ไปด้วยตัวด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าเป็นปุ่ม Engine Start ติดตั้งจากศูนย์เลย เพราะว่าสังเกตจากรีโมทและวัสดุอุปกรณ์นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นของ รีโมทตัวเดียวกันกับ Rocco แล้วก็เป็นตัวเดียวกันของ Fortuner นะคะ สภาพสวยคันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 200,000 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ก่อนสตาร์ทนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะคะ ไมล์อยู่ที่ 215,736 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ มาเท่าไหร่เราตั้งขายเท่านั้นเลยนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ เราไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะคะ สามารถเช็คระยะนะคะ เช็คที่ศูนย์ได้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ ก่อนที่จะสปานะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย มาถึงสภาพเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพเดิมนะคะคานหน้ารอยเม็ดอาร์คต่างๆน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารวมไปถึงตัวน็อตฝากระโปรง ยังไม่มีรอยแกะเลยนะคะ นี่นะคะรถปี 2012 ผ่านการใช้งานไป 11 ปี เฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 โลเนี่ยนะคะเฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 โลนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันน็อตฝากระโปรงยังอยู่สภาพเดิม นี่คือของแท้ของเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะ เพราะว่ารถยังไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ ตัวห้องเครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้สปานะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ถ้าคนไหนชื่นชอบแล้วก็อยากมาชมรถตัวจริงก็มาที่เพชรยนต์ น้องจ๊ะจ๋ายินดี support และบริการลูกค้านะคะ เต็มที่เลยนะคะเรื่องจัดไฟแนนซ์ลูกค้าจะฟรีดาวน์จะซื้อสดนะคะ หรืออยากเพิ่มดาวน์นิดหน่อยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีบริการและแนะนำลูกค้าได้นะคะ นี่คือรถสภาพสวยๆเดิมๆที่ทางเพชรยนต์นะคะ รับเข้ามานะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อจะได้ดูคลิปนะคะหลังจะได้รู้รถหลังที่สปาเสร็จแล้ว และดูคลิปรถเข้าใหม่ทุกวันของเพชรยนต์ น้องจ๊ะจ๋าจะคอยนะคะรีวิว แล้วก็คอยอัปเดตรถเข้ามาให้ดูนะคะทุกท่านเลยแล้วก็ทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ